ข้อ สามสิบขีดสามสิบ ต้นทุนนะครับในการทำกรวยกระดาษสำหรับดื่มน้ำเนี่ยคิดเป็นตารางนิ้วละหนึ่งส่วนหกบาท โจทย์พูดถึงพื้นที่นะครับ ตารางนิ้ว ถ้าต้องการทำกรวยที่ฐานเป็นรูปวงกลมรัศมีเจ็ดนิ้วและสูงเอียงสามนิ้วทั้งหมดหกอัน จะต้องใช้เงินประมาณทั้งหมดกี่บาท กำหนดให้พายนะครับมีค่าเท่ากับยี่สิบสองส่วนด้วยเจ็ด กรวยดื่มน้ำเนาะแบบนี้ ในการที่จะคิดต้นทุนเนาะเราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับของกรวยเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งพื้นที่ผิวเนี่ยจะไม่รวมนะครับตรงฐานตรงนี้นะ จะคิดแค่ผิวด้านข้างเท่านั้นนะครับเพราะกรวยเนี่ยมันกลวงใช่ไหมครับ จับเข้าสู่เลยเนาะพื้นที่ผิวกรวยจะมีค่าเท่ากับ สูตรก็คือพายคูณด้วยรัศมีนะครับแล้วก็คูณด้วยสูงเอียงนะครับก็คือ L แทนค่าลงไปเนาะพายนะครับยี่สิบสองส่วนด้วยเจ็ดรัศมีนะครับโจทย์ให้มาแล้วเนาะก็คือเจ็ดนิ้วแล้วก็คูณด้วยสูงเอียงนะครับก็คือสามนิ้วเท่ากับเจ็ดตัดเจ็ดนะครับยี่สิบสองคูณกับสามได้หกสิบหกนะครับหน่วยเป็นตารางนิ้วพื้นที่ผิวที่เราคำนวณเนี่ยอันนี้นะครับสำหรับกรวยหนึ่งอันนะถ้าเราต้องการที่จะรู้พื้นที่ผิวของกรวยทั้งหมดหกอันนะครับเราจะต้องคูณหกเข้ามาด้วยนะหกสิบหกคูณหกเนาะยังไม่ต้องหาเป็นผลลัพธ์ออกมาก็ได้ครับอันนี้สำหรับหกอันนะต่อมาโจทย์อยากรู้ต้นทุนใช่ไหมครับวิธีหาต้นทุนเนาะว่าจะใช้ต้นทุนเนี่ยกี่บาทโจทย์บอกมาว่าตารางนิ้วละหนึ่งส่วนหกบาทใช่ไหมครับเราก็มาดูว่ากรวยหกอันเนี่ยเราใช้กี่ตารางนิ้วครับใช้หกสิบหกคูณหกตารางนิ้วใช่ไหมดังนั้นนะครับต้นทุนเนาะมันก็คือหกสิบหกคูณด้วยหกนะครับเอามาจากตรงนี้นั่นเองแล้วก็คูณด้วยนะครับหนึ่งส่วนหกนี้เท่ากับหกตัดหกนะครับคำตอบที่ได้จะมีค่าเท่ากับหกสิบหกบาทนั่นเองนะครับ สรุปนะครับข้อนี้ถ้าอยากหาต้นทุนเนาะให้เอา พื้นที่ผิว ของกรวยนะครับ หกอันเนี่ยมาคูณด้วย ต้นทุนนะครับก็คือ นิ้วละหนึ่งส่วนหกบาทสุดท้ายแล้วผลลัพธ์นะครับจะได้เท่ากับหกสิบหกบาทนั่นเองนะครับ